พระขุนแผนขี่โหงพรายหนุ่มใหญ่ หรือครุฑพิมพ์กลาง ตำนานความหายากที่สร้างในยุคต้น สำหรับนักสะสมพระเครื่อง และผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโฆสิตาราม ย่อมทราบดีว่า พระขุนแผนขี่โหงพราย คือหนึ่งในสุดยอดพระเครื่องที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พระขุนแผนขี่โหงพรายของหลวงพ่อกวย ได้รับการจัดสร้างในยุคต้น พิมพ์นี้ถือเป็นพิมพ์หายากลำดับต้นๆ ในบรรดาขุนแผนขี่โหงพรายของหลวงพ่อกวย ทำให้เป็นที่ต้องการอย่างมากในวงการ พระขุนแผนขี่โหงพรายพิมพ์นี้ มีเอกลักษณ์ที่ใบหน้าขององค์พระขุนแผนที่ดูบึกบึน คล้ายกับใบหน้าของครุฑจึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์หน้าครุฑ ซึ่งเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่หายากที่สุด และได้รับความนิยมสูงสุด โดยพุทธคุณที่เชื่อกันว่า โดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ และแคล้วคลาดปลอดภัย ความพิเศษที่ทำให้พระขุนแผนขี่โหงพรายเป็นที่ต้องการ สร้างในยุคต้น การสร้างในยุคแรก ๆทำให้พระขุนแผนชุดนี้ได้รับพลังพุทธาคมจากหลวงพ่อกวยอย่างเต็มเปี่ยม พุทธคุณครบจักรวาล เชื่อกันว่ามีพุทธคุณครบถ้วน ทั้งเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ โชคลาภ และแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันภัยจากสิ่งอัปมงคล เป็นที่ต้องการของนักสะสม ความหายากและคุณค่าทางจิตใจ ทำให้พระขุนแผนพิมพ์นี้มีราคาสูง และเป็นของสะสมที่น่าครอบครอง หากคุณกำลังมองหาพระเครื่องที่ทรงคุณค่า และเปี่ยมด้วยพุทธคุณ พระขุนแผนขี่หงส์พรายของหลวงพ่อกวย พิมพ์หนุ่มใหญ่ หรือหน้าครุฑพิมพ์กลาง ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ครอบครองตำนานแห่งความหายากชิ้นนี้